วันนี้เหมือนเดิมมีของมารีวิวนะครับนี่ เป็นขาตั้งกล้องนะครับ ซื้อมาใหม่ผมตอนแรกผมมองไว้หลายตัวมากเลยนะ มองทั้ง Manfrotto มองทั้ง ยี่ห้ออะไร Sirui นะสุดท้ายไปเจอตัวนี้ครับ K&F ฝรั่งพูดถึงเยอะพอสมควรนะครับ K&F Concept แน่นอนเป็นขาตั้งกล้องจีนแต่ว่างานดีนะครับ รุ่นมันเป็นตัวSA254T ถามว่าทำไมถึงซื้อตัวนี้มาต้องบอกก่อนว่า มันมีฟีเจอร์เจ๋งๆหลายตัว แต่ถ้าพูดถึงเรื่องน้ำหนักเนี่ยยอมรับว่าไม่เบา เพราะว่ามัน เกือบๆจะ2กิโลนะตัวนี้นะครับ body กล่องประมาณนี้ลองดูใกล้ๆ เห็นไหม งาน ถือว่าพอใช้ได้ไม่ได้น่าเกลียดมาก แต่โดยประสิทธิภาพถือว่าโอเคเลย มืออาจจะลำบากนิดนึงนะ เล็บเปิด นะครับเอาให้ดูข้างในว่ามีอะไรบ้างดีกว่านะครับ แน่นอน มีซองเป็นถุงนะข้างในไม่มีอะไรแล้วนะครับ รับประกันเนี่ย ปีหนึ่งแต่ว่าอันนี้เป็นประกันร้านที่ผมได้มานะเพราะว่าถ้าเป็นประกันศูนย์ ราคาจะอยู่ประมาณ 2,700 2,800 นะครับประมาณนั้น วัสดุถุงผ้าประมาณนี้นะครับ มีฟลิปฟล็อป นี้ นะครับให้เราแบบถือได้อันนี้มันก็ยอมรับนะว่าหนัก กิโลกว่าเพราะว่ามันเป็นอลูมิเนียมมันไม่ใช่คาร์บอนนะครับ ส่วนใหญ่คาร์บอนก็ลดน้ำหนักไปได้ไม่เท่าไหร่หรอกครับประมาณสัก300กรัมนะอย่างพวก Manfrotto เนี่ย เป็นคาร์บอนก็ลดไปจากตัวที่เป็นอลูมิเนียมอยู่ประมาณสัก300กว่ากรัมแต่ราคานี่คือแบบเบิ้ลน่ะ คูณ2อ่ะนะครับ ผมมีอีกตัวหนึ่งเป็นของ ยี่ห้ออะไรผมลืมไปแล้ว ซื้อมาจากร้านกล้องนี่แหละราคามัน อยู่เกือบ 5,000 เป็นคาร์บอน นะครับแพงกว่าตัวนี้อีกนะแต่ว่าความสูงมันแค่130เซนตัวนี้ผมบอกก่อน ความสูงเนี่ย185เซนบางถ้าผมจะไม่ผิดนะเดี๋ยวดูกันนะครับว่ามันเท่าไหร่จริงๆมาดูกัน แล้วก็นี่กระเป๋ามี โลโก้ประมาณนี้เห็นไหม ก็สวยดีนะ บอกเลยว่าใช้ได้นะครับแล้วก็ ตรงนี้มีหูหิ้ว ให้เรา สะพายได้เพราะว่าข้างในเขาจะมีสายสะพายเดี๋ยวผมให้ดูแล้วกันว่าข้างในมีสายสะพายนะ เอาตัวกล้องมาก่อน ให้เอาตัวขาตั้งกล้องมาก่อน นะครับข้างในมีสายสะพายนี่ ประมาณนี้งานก็ ไม่ค่อยเท่าไหร่นะก็แน่นอนราคาประมาณนี้นะครับ ยอมรับได้ นะครับ พวกนี้ส่วนใหญ่ผมว่าผมคงไม่สะพายไปไหนหรอกใช้งานแบบทั่วๆไปในบ้านนะครับ แล้วก็อยู่ในซอง ผมให้ดูก่อนว่าในซองมีอะไร มีคู่มือ คู่มือภาษาจีน แล้วก็มีหกเหลี่ยม ใช้ไข maintenance ตัวขาตั้งกล้อง นะครับให้ดูว่ามันมีอะไร ฟีเจอร์บอกเลยว่าไม่ธรรมดาตัวนี้จริงๆนี่ พับสไตล์แบบทั่วๆไปเพราะต้องการเน้นเล็ก นะครับ body เป็นอลูมิเนียม ก็ งาน anodize สีก็ถือว่าประมาณนึงครับ เน้นใช้งานง่ายๆ ประมาณนี้สังเกตดูเห็นไหมพับแล้ว เหลืออยู่ประมาณสัก40เซน เหมือนกันครับขาตั้งกล้องแบบนี้ส่วนใหญ่ทั่วไปเหมือนกันใช้กาง มันจะมีสลักตัวนี้ ให้เราแบบ ดึงนะแล้วก็เปลี่ยนตำแหน่งที่เราต้องการเนี่ยเวลาจะคับเก็บก็ยกไว้ แล้วก็เลื่อน นะครับตัวนี้จะกางได้3ระดับอันนี้ระดับต่ำสุด ลองมา มีสูงสุดแล้ว นะครับเป็นขาตั้งกล้องแบบ3ท่อน3ท่อนอ่ะผมดึงลงมาก่อน ปึ๊บ3ท่อน นะครับแล้วก็เป็นแบบ twist lock นะครับไม่ได้เป็นแบบ grip lock ผมมีความจำฝังใจเกี่ยวกับ grip lock มันหักนะครับเคยเจอยี่ห้อดังด้วยนะ เจ้าตลาด ขึ้นต้นตัว M ผมเคยซื้อมาแล้ว เรียกว่าอะไรไม่ค่อยได้ใช้อ่ะนะ หักครับพับปุ๊บหักเลย จบเลยถามร้านว่ามี อะไรไหมร้านบอกไม่มีจบทำได้แค่นั้นต้องทิ้งนะครับก็เลยจำฝังใจเลยว่า grip lock ไม่อยากใช้ แต่อาจจะเป็นเฉพาะยี่ห้อนั้นเปล่าไม่รู้นะเพราะว่าของจีนทั่วไปนะเป็น grip lock ก็ไม่เห็นมันพังนะ แปลกใจนะครับผมก็เลยรู้สึกว่า twist lock มันแข็งแรงกว่านะครับตัวนี้ สามารถจะปรับตัวนี้ได้ด้วยเพื่อปรับ ตัวขาตั้งกล้องเวลาเราวางแล้วให้มันพอดี ในระดับน้ำทะเลนะก็คือแบบระดับน้ำ180 องศาปรับได้นะเพราะว่าตัว plate มันเนี่ยตัวเนี้ย มีตัวตามแมววัดระดับน้ำได้นะครับ ประมาณนี้ไหนๆก็ดูแล้วผมให้ดู plate ตัว plate นะครับ เป็น Arca Swiss นะครับ compatible Arca Swiss ก็คือมีตัวล็อกด้วยนะพอเราคลายแล้วก็ยังล็อกอยู่เห็นไหม นี่ล็อก แบบนี้ แล้วก็เขียนเป็น K&F ด้วยนี่เป็นไง เฮ้ยดูดีนะผมว่าแล้วก็ ตัว plate ตัวนี้เนี่ย ยังอุตส่าห์มีองศาเห็นไหม มีตัวบอกเลื่อนหน้าเลื่อนหลังนะครับ กี่เซนอะไรประมาณนี้แล้วก็ ที่ตัวหัวบอลนะ หัวบอลนี่หัวบอลเขาเห็นไหมKF28 มีองศาบอกเรียบร้อยเลย นะครับปรับ ความหนืดตรงนี้ผมว่า ใช้ได้ใช้ได้กำลังดีแล้วก็ปรับตรงนี้นะครับ อยากจะล็อกก็ปรับตรงนี้เหมือนหัวบอลทั่วไป นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็ปรับเพื่อที่จะแบบหมุน นะครับเพียงแต่ว่าตัวนี้มันจะมีเห็นจุดล่างไหมมีอีกนะหมุนได้อีก เนี่ยผมหมุนตรงนี้นะ ปรับนิดนึง นี่หมุนได้อีกเป็น twist อีกตัวหนึ่ง เห็นไหม เดี๋ยวจะบอกว่าทำไมถึงมีอันนี้นะเพราะปกติขาตั้งกล้องทั่วไปก็มีแค่หัวบอลชุดนี้ชุดเดียวแต่นี่ดันมีนี้อีกนะครับ เพื่อนๆอาจจะรู้แล้วแหละบางคนที่เคยตามสเปคนี้นะครับ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยไว้เกี่ยวพวกถุงทราย นะเหมือนพวกขาตั้งกล้องทั่วๆไปครับ นิดนึงนะมือ เลือดไหลเลยนะเจ็บ เล็บเปิด นะครับเพื่อถ่วงน้ำหนักให้ขาตั้งกล้องมีความมั่นคง นะครับอ่ะผมให้ดูก่อนดีกว่าว่าไอ้ขาตั้งกล้องตัวนี้มันดียังไง นะครับ อันดับแรกเลยคือมันสูงครับผมสูง178นะ ผมจะ twist นะ แล้วก็บิดครับ เนี่ย บิดทีเดียวเลยพวกขา twist เนี่ยไม่ต้องมานั่งบิดหลายรอบนะ twist ไปอย่างเงี้ยทั้งหมดเลยนะแล้วก็ปล่อย เห็นไหม แล้วก็ล็อก twist เนี่ยอาจจะนิดนึงเวลาเราล็อกเนี่ยเราต้องล็อกให้แน่นนะไม่งั้นเดี๋ยวขาดไม่งั้นกล้องร่วง เห็นไหม แล้วก็ล็อกไปครับ ปึ๊บ อันเนี้ย ผมสูง178สังเกตไหม วางไปกับพื้นแล้วเนี่ยนี่อยู่ในระดับเขาเรียกอะไรลูกตาผมแล้วนะ ถามว่า ขึ้นหมดแล้วหรือยัง ผมบอกก่อนมันยังขึ้นไม่หมด ดูนะ ผมว่ามันพ้นแนวกล้องแน่เลย <laughs> สูงเกินผมอ่ะดูดิ ผมถอยไปอีกอ่ะ ผมถอยไปอีก เห็นไหมไม่แน่ใจว่ากล้องเนี่ยจับได้จนถึงข้างบนหรือเปล่านี่คือความสูงผม นี่พอผมมองไม่เห็นจอมอนิเตอร์แล้วผมไม่แน่ใจเห็นไหม สูงไหม สูงมาก เพราะฉะนั้นเวลาที่เราถ่าย กล้องนะ เราต้องการจะยิงมุม top ลงมาเนี่ย เราสามารถยิงได้ไง นี่คือเหตุผลที่ผมซื้อนะเพราะว่าผมรู้สึกว่าไอ้ขาตั้งกล้องที่ผมมีอยู่สูง130กว่าเซนอ่ะมันทำองศาการยิงแบบมุม top แบบนี้ไม่ได้ไงอันนี้คือทำได้ผมว่ามันโอเค ทีนี้ อีกอันหนึ่งที่อยากให้ดู ผมเอาขาตั้งกล้องลงก่อนปรับลงมาปุ๊บประมาณนี้ใช่ไหม ได้ประมาณนี้ใช่ไหมมันจะมีฟีเจอร์หนึ่งที่ซ่อนอยู่ครับเขาเรียกว่าเป็นการถ่ายภาพแบบ top table นะครับ top table ผมให้ดู ตัวนี้ทำ top table ได้นะ ก็ปรับไอ้ตัวเนี้ย ตัวหัวเนี้ย หัวบอลล่างที่ผมบอกปรับ ยกขึ้นมาครับ แล้วก็หมุน นี่เป็นไงสอดกลับเข้ามาครับเพราะว่าตรงนี้มีตัว stop เห็นไหม มันจะยื่นไปจนสุดแบบนี้ไม่ได้ครับต้องประมาณนี้ เป็นตัว stop แล้วเราก็จะได้ มุมกล้องแบบ top table เห็นไหม ได้มุมกล้องแบบ top table ละ นี่เห็นไหม เราก็ล็อก นี่เรียบร้อยเห็นไหม แล้วก็ตัวนี้เนี่ยยังมีขาล็อกอีกเห็นไหม นี่เพื่อจะล็อกนี่เห็นไหม ปรับได้นี่หมุนไปหมุนมาเป็น top table นะแต่ตรงนี้จะแบบเราจะปรับก็ปรับตรงนี้ลงมาอีกนี่ นะ คือ option เยอะมาก กับราคา 2,540 ที่ผมได้มาร้านนี้น่าจะถูกสุดแล้วนะครับนี่ประมาณนี้เลยนะเจ๋งมาก ปรับกลับ ยกขึ้นปุ๊บ นะแล้วสอดลงไป เรียบร้อยเป็นไง เจ๋งไหม นี่และที่สำคัญเป็น Arca Swiss ปกติทั่วไปอันนี้ก็คือมาตรฐานนะครับแล้วก็ ถามว่าหมดหรือยังกับฟีเจอร์ของตัว K&F ตัวนี้นะครับ ต้องบอกก่อนว่ายังครับมันยังไม่หมดมันแปลงร่างได้อีก ตัวนี้เป็นรุ่น SA254T2 นะอย่างที่ผมบอกให้ดู SA254T2 นะครับ body เป็นสีดำนะตัว grip lock พวกนี้เป็นสีส้มนะครับอลูมิเนียม มัน ยังมีความสามารถที่ยังซ่อนอยู่ของขาตั้งกล้องตัวนี้นะเมื่อกี้เราเห็นแล้วนะว่าทำ top table ได้ ตัวนี้ทำ monopod ได้อีก เอาสิ monopod สังเกตดูไหมมันเขียนอยู่ตรงนี้ Release Detachable Monopod ผม release ใช่ไหมหมุนออก ปึ๊บเห็นไหมมันเหมือน monopod ทั่วๆไปแหละพวกขาตั้งกล้อง3ขาที่ทำได้เห็นไหมยกออกมาแล้ว แล้วเราก็เอาตัวเนี้ย ตัวท่อกลางของผมวางก่อน ตัวท่อกลางเนี่ยเราจะหมุน ตัวหัวตัวนี้ออกก่อน ฮะหมุนออก หมุนออกนะครับ ปึ๊บ ออกยัง ออกแล้วก็เป็นบันจันปกติทั่วๆไปนะครับ พอหมุนออกเสร็จปุ๊บเราคลายตัวนี้ พอเราจะเอาท่อกลางออก นะครับยกออกได้แล้วเห็นไหม พอยกมาเสร็จเรียบร้อยปั๊บ เราก็ไปต่อครับ ตัวนี้ monopod ปึ๊บ เห็นไหม นี่ เราได้ monopod ที่มีความสูง ในระดับที่เรียกว่าท่วมหัวผมอะ แค่ตอนนี้ก็น่าจะประมาณสัก170เซนแล้วอะผมยังปรับให้มันสูงขึ้นมาได้อีก เห็นไหม สูง180กว่าเซนนะดู เหลือเฟือสมมติว่าเราต้องการจะถ่ายพวก มุมแบบ bird eye view ลงมาใช่ไหมนี่เห็นไหม ยกกล้องอย่างนี้ได้เลยอ่ะเหมือนมีเครนนี่ เอ๊ะ โคตรสูงอ่ะจริงๆผมเลยว่ามันคุ้มครบในฟังก์ชันที่เขาให้มา อันนี้ก็ยอมรับว่าเจ๋งแล้วก็ตามสไตล์ทั่วๆไปนะคือกล้องที่แบบว่าสามารถถอดตัวท่อกลางได้แบบนี้ มันก็จะถ่ายภาพในลักษณะที่ ยิงมุมต่ำอ่ะอย่างเงี้ย ทำมุมกดได้นะสอดเข้าไปอย่างงี้ใช่ไหม เงี้ย เดี๋ยวผมตั้งมุมก่อน นี่อย่างงี้ เราก็ล็อก นะ เราก็จะสามารถ ตั้งขาตั้งกล้องที่แบบยิงมุมต่ำกับพื้นได้เลยทำเป็นลักษณะเหมือนกับพวก macro อ่ะเห็นไหม ตามสไตล์ของพวกขาตั้งกล้องทั่วๆไปสามขาทั่วไปก็ทำแบบนี้ได้ทั้งนั้นนะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันทำ monopod ได้ ก็ตอบโจทย์ในการใช้งานนะเนี่ยเห็นไหม ง่ายๆวัสดุก็ ถือว่าโอเคงานอาจจะไม่ได้เรียบร้อยแบบ 100% นะครับก็คือผมเจอว่าไอ้ตัวนี้ให้ดู มันชอบหลุดเนี่ยเดี๋ยวผมว่าเอากาว มาแปะนิดนึงมันจะได้อยู่วันนี้พอมันหลุดปุ๊บใส่ลำบาก เนี่ยมันหลุดออกมาแบบเนี้ย แหมพอจะทำให้ดูไม่หลุดซะงั้น <laughs> ล็อกซะงั้นแหน นะตอนแรกผมอ้าวเวนไว้พังไว้เนี่ยเห็นไหมมันทำท่าจะหลุดใช่ไหม มันเป็นพลาสติกอ่ะ ส่วนใหญ่ก็ต้องเป็นพลาสติกแค่นั้นแหละเพราะว่ามันใช้สำหรับยึดตัวท่อ นะครับนี่ประมาณนี้ ทีนี้ไม่หลุดเนาะ เนี่ยโอเค ก็ มาดูพับเก็บเป็นยังไงผมเอาท่อตัวนี้ใส่กลับเข้าไป นะครับประมาณนี้
นึกว่างานอันนั้น
ผมก็ หมุนตัวนี้กลับเข้าไป โอเคนะครับเรียบร้อยเราก็ยืดท่อขึ้นมาครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะพับเก็บใช่ไหม เวลาพับเก็บก็ หมุนตัวนี้เหมือนเดิม โอ้ยผมโดนอีกแล้วโอ้ยเจ็บ หมุนไป อันนี้คือน่าเป็นข้อสังเกตของพวก twist lock twist lock มันจะเป็นอย่างนี้แหละ คือ พับเก็บช้า เป็นเรื่องปกติ แต่ผมว่ามัน ดูโอเคสำหรับผม นะครับแล้วก็พับเก็บปกติไปเลยอย่างนี้ เห็นไหมเสร็จแล้ว ลำบากนิดนึงนะเพราะว่ามือผมอย่างที่บอก นิ้ว เปิด เมื่อกี้เนี่ยเห็นไหมโดนเลือดไหลเลย เห็นไหมมันเปิดอยู่แล้วไง นะเรียบร้อยนะ ไม่ยาก นะ ก็เป็นรีวิวอันนึงที่เอามาให้ดูสำหรับขาตั้งกล้องที่ผมว่าเอ้ยตอบโจทย์อะในฟังก์ชันหลายๆอย่างของพวกรีวิวเวอร์บล็อกเกอร์นี้ผมว่ามันเจ๋งเลยนะ พวกสายอาหารน่าจะชอบมุมแบบ top view ลงมานะครับแล้วก็มุมมันค่อนข้างตัวกล้องค่อนข้างสูงมากเลยนะขาตั้งกล้องตัวนี้ผมจำสเปคไม่ผิดรู้สึกว่า183 เซน นะครับก็ราคาประหยัดด้วยแต่เนื้องานต้องยอมรับว่าอาจจะไม่ได้แบบเรียบร้อย แต่ถือว่าใช้ได้ครับไม่น่าเกลียด นี่ครับมีฟีเจอร์หนึ่งที่ผมมาเห็นพอดี ตรงขาตั้งกล้องตรงนี้มี เกลียว นะที่สามารถจะใส่พวกอุปกรณ์เสริมได้อีกนะเห็นไหมเห็นไหม นะเฮ้ยผมว่า work นะอันนี้เหมือนเลียนแบบตัว Manfrotto เลยนะ ที่เป็นตัว จุดยึดเสริมอะนะตัวนี้ยึดเพิ่มได้พวกยึดไฟยึดอะไรเงี้ยเฮ้ย ดูโอเคเลยอะแต่ว่าก็แน่นอนอะงานอาจจะไม่ได้เรียบร้อยนะเนี่ยฮะนะ แต่โดยรวมถือว่าโอเคนะเนี่ยเขาทำมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยเห็นนะ เฮ้ยตอบโจทย์อันนี้ยังไม่มีใครเคยรีวิวนะผมเพิ่งมาเห็นเมื่อกี้นี่เองเพราะว่าเมืองนอกก็ยังไม่ได้พูดถึงจุดนี้เลย นี่น่าสนใจนะเห็นไหมเราอาจจะยึดเพื่อหัวบอลแล้วก็ใส่อุปกรณ์เสริมเข้าไปเพื่อใช้ยึดไฟอะไรเงี้ยได้ด้วยเอ้ยอันนี้ตอบโจทย์ เจ๋งดีเจ๋งดี หลักๆประมาณนี้ครับ ยังไง ฝากไว้แล้วกันนะถ้าเพื่อนชอบนะครับกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ไปได้กด subscribe กดกระดิ่งด้วยเพื่อนๆจะได้ทราบผมการอัปเดตคลิป วันนี้ไปแล้วขอบคุณที่ติดตามชม EasyEasy6395 สวัสดีครับ